Brought to you by.
Dreaming my life, never sure of what is real. Turn down the light, get in touch with how I feel. It's about and on and off
สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งข้อของการดูแลเรื่องของสุขภาพนั่นก็คืออาหารการกินนั่นเอง
affair.
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ฝนตกก็ไม่สบายง่ายค่ะ ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนคุณมีนัดกับ Living Fashion ค่ะ ทุกมื้อเลยไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ากลางวันเย็นกับ Living Fashion Cooking ประเดิมเทปแรกกับฝ้ายค่ะ กับเมนูยอดฮิตที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังไดเอทรักษาสุขภาพ แล้วก็คนที่กำลังป่วยแบบฝ้าย แต่จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตาม งั้นมาเตรียมตัวเป็นแม่บ้านมือใหม่กันกับ Fresh Box Salad Cafe ค่ะ รับรองว่าวันนี้กินแล้วสวย ปกติแล้วนะคะ เวลาที่เรานึกถึงสลัดเนี่ยเราก็จะนึกถึงผักสีเขียวเยอะๆ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่น้ำสลัดค่ะ โดยที่อันนี้เนี่ยเป็นสูตรของทางร้าน แล้วก็บอกว่าอร่อยมากๆด้วย ส่วนประกอบมีดังนี้ อันนี้ค่ะน้ำเสาวรส มันก็เลยมีชื่อว่าน้ำสลัดเสาวรสนั่นเอง นี้เป็นน้ำผึ้ง มีเกลือ มีพริกไทย มีหอมแดง แล้วก็โรสแมรี่ กระเทียม แล้วก็ olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกนั่นเองค่ะ ก็เป็นการทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เริ่มเลยละกัน เราต้องใส่อะไรที่มันจะเป็นตัวประสานที่สุดนั่นก็คือน้ำมันมะกอก อย่างที่สองขอใส่น้ำน้ำลงไปอีก นั่นก็คือน้ำผึ้งครับ น้ำที่สามเสาวรส หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงอย่างอื่น มีหอมแดงเนาะ กระเทียม เกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็ใบโรสแมรี่ค่ะ เอาล่ะ เริ่มปั่นได้ ให้ปั่นนิดเดียวก็พอ เพราะว่าส่วนผสมมันละเอียดได้ง่าย แค่ประมาณ สิบ วินาทีก็ได้แล้วค่ะ โอเค เนื่องจากวันนี้พิเศษนะคะ ฝ้ายได้ลงมือทำน้ำสลัดด้วยตัวเอง ก็เลยได้มาเลือกผักด้วยตัวเองด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขามีความน่ารักของเขาอยู่ตรงนี้ คือที่เมนูนั่นเอง เมนูเนี่ยจะทำให้เราสามารถเลือกสลัดได้ เลือกท็อปปิ้งได้ว่าเราอยากจะใส่อะไร มีแครอทหอมใหญ่ มะเขือเทศ แตงกวาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกน้ำสลัดได้ค่ะ นั่นก็ทำให้เราได้สลัดที่เราอยากจะทานจริงๆ แล้วก็มีผักที่เราชอบด้วยค่ะ เริ่มจากผักที่มันจะต้องอยู่ในทุกจานนะคะ เป็นผัก basic ก็คือเป็น green oak อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ ของเรานะคะ เราไฮโซเราก็เลยต้องกินเป็นแซลมอนนี่ และนี่ก็คือหน้าตาสลัดของฝ้ายที่มีข้างบนเป็นแซลมอนนะคะ ส่วนน้ำสลัดของเขาก็มีถึง หก แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ไปดูกัน หลังจากที่เราทำสลัดกันตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ก็ย้ายมาทานตรงนี้แล้วล่ะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมนั่งสบายๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะแบบพิเศษพิเศษก็คือเป็นแบบโต๊ะญี่ปุ่นค่ะ มาพูดถึงสลัดของเรากันบ้างดีกว่า เขามีน้ำสลัดตอนนี้นะคะ มีอยู่ถึง หก แบบด้วยกัน อันแรกก็คือที่ทำกันไปก็คือน้ำเสาวรส อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าฝรั่งจะชอบ เพราะว่ามันน่าจะมีรสเปรี้ยวหน่อยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไวน์แดงค่ะ ส่วนอันนี้คือครีมรสเผ็ด อันนี้เป็นน้ำสลัดแบบญี่ปุ่น ส่วนสีส้มๆนี้ก็คือน้ำสลัดรสจัดจ้านค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยพิเศษก็คือน้ำสลัดแบบเป็นแบบครีมข้าวโพดนั่นเองค่ะ กินเลยดีกว่า เอาน้ำสลัดตัวเองแล้วกันเนอะ
Steps are like a riot girl. She's acting fine from nine to five, working hard to feed the
มันจะได้ความแบบเข้มข้นเหมือนกันนะคะ พอใส่น้ำสลัดลงไป เพราะว่าเราใส่แบบหลายอย่างมาก มีหอมดงหอมแดง มีน้ำผึ้ง มี olive oil อย่างเงี้ย มันก็ออกมากลมกล่อมดี แล้วก็มีรสเปรี้ยวของเสาวรสมาตัดด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเปรี้ยว เพราะว่าฝ้ายใส่ไอ้พวกน้ำมะกอกกับเสาวรสน้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรที่มันแบบค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อม ก็น่าจะกำลังดี แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่มาเองเนี่ย ปกติพี่เขาทำก็จะอร่อยกว่านี้แหละ
Steps are like a riot girl.
ปิดท้ายด้วยผักที่ทุกคนควรจะกินรวมถึงแบมด้วย <laughs> นั่นก็คือ Green Oak ค่ะ
Confusion is an undercurrent use.
อ่ะแบม
Well, it's time to collect all.
ที่นี่ไม่ได้มีแต่สลัดอย่างเดียวค่ะ เขามีเมนูของคาวอย่างอื่นด้วย อย่างอันนี้ก็คือ spicy garlic prawn นะคะ spicy แปลว่าเผ็ด garlic แปลว่ากระเทียม prawn แปลว่ากุ้ง รวมกันเป็นเผ็ดกระเทียมกุ้ง อืม น่าจะเป็นเมนูที่มีรสจัดจ้าน แล้วก็มีกุ้งแบบเต็มเต็มคำด้วย มาชิมกัน อันนี้เป็น squid ink sauce นะคะ ก็คือเป็นเส้นพาสต้าที่เขาใส่หมึกดำเข้าไป <laughs> นั่นเอง ปากจะดำไหมเนี่ย ชิมนี้ดีกว่า
The rivers crossing over.
ก็เป็นอย่างที่ชื่อเขาบอกนะคะ มันจะมีความเผ็ดๆอยู่ แล้วเขาก็จะมีใบเป็นแบบโหระพาทอดโรย แล้วก็มีเป็นแบบว่าพริกแห้งอะไรแบบนี้ ก็ได้รสที่จัดจ้านค่ะ เพราะปกติถ้าเรากินอาหารแบบพวกพาสต้าอย่างเงี้ย ถ้ามาเป็นซอสแบบอิตาเลียนอะไรอย่างงี้ก็จะทำให้เลี่ยน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะออกรสชาติเป็นแบบอาหารไทยๆหน่อย
Another take, images from me to you. It's about a rerun of the dream and the spaces in between.
มาอีกหนึ่งอย่างค่ะ อันนี้เป็นเส้นดำใช่ไหม อันนี้เป็นเส้นชมพู เพราะว่าอันนี้มีชื่อว่า creamy prawn pink sauce นั่นเอง ก็คือเป็นแบบว่าซอสสีชมพูนะคะ แล้วก็มีกุ้งอยู่ในเมนูทุกอันเลย ขอชิมกุ้งก่อนแล้วกัน
Count the days and count the nights.
อันนี้เนี่ยน้ำมันจะเป็นแบบครีมครีมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรที่มันเป็นแบบครีมเยอะๆอะ แบบซอสเยอะๆ อันเนี้ยน่าจะชอบ เหมือนคนแบบชอบกินแบบขนมแบบชีสเค้กอะ ส่วนอันนี้สีดำมาลองชิมกัน
Over. Count the days and count the nights. Now I'm counting on you. On you.
และนี่ก็คือเมนูต่างๆนะคะในร้าน แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้มันยังมีอีกหลายอย่างเลย ไม่ได้มีแค่สลัด มีเครื่องดื่ม มีอาหารคาวแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเทปแรกของ Living Fashion Cooking ค่ะ ก็จัดกันไปแบบปากดำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเทปต่อไประวังให้ดี เมนูสลัดแบบนี้นะคะ เรียกว่าการทำเนี่ยอยู่ในขั้นที่เรียกว่า น่าจะง่ายสุดๆเลยล่ะ ถ้าให้หนึ่งเต็มสิบเนี่ยวิธีการทำมันแบบ อาจจะเรียกว่าหนึ่งสองเลยมั้งเพราะแค่ใส่สลัด แต่ว่าความยากมันจะอยู่ที่น้ำสลัดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หายากอะไร ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่เป็นคุณก็แค่แบบไปซื้อมาแล้วก็ใช้สลัดที่มีอยู่ที่บ้านก็ได้ แต่ความพิเศษของมันก็น่าจะอยู่ที่น้ำสลัดอย่างที่บอกแหละ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนั่นเอง เวลาที่ท้องเราหิวนะคะ หลายๆคนใช้วิธีการหาอาหารสำเร็จรูป หรือว่าซื้ออาหารจากนอกบ้านมาทานค่ะ แต่บางทีถ้าเกิดว่าดู Living Fashion Cooking เทปนี้จบนะคะ ลองไปเปิดตู้เย็นแล้วก็ลองทำกับข้าวก็น่าจะสนุกดี ขอขอบคุณ Fresh Box Salad Cafe นะคะ ที่ทำให้เราได้มาทานสลัดที่อิ่มท้องแล้วก็ได้ประโยชน์สุดๆในวันนี้ค่ะ แต่เทปต่อไปจะเป็นสาวๆคนไหนนะคะ ต้องรอติดตามกันละกันสำหรับวันนี้ฝ้ายไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
เพราะผิวสาวเอเชีย ไวต่อสิ่งแวดล้อม ใหม่โชกุบุสึโมโนกาตาริ สูตร Advanced Moisture ชุ่มชื่นเป็นพิเศษด้วย oat milk และ shea butter ให้ผิวสวยเนียนนุ่ม ชุ่มชื่นมากกว่าที่เคย
เซรั่มสำหรับผมเสีย Free and Free มี ดี จี เอ ลิขสิทธิ์เฉพาะจากญี่ปุ่น ผมสวยไม่กลัวเสีย เซรั่มสำหรับผมเสีย Free and Free มี ดี จี เอ ลิขสิทธิ์เฉพาะจากญี่ปุ่น ผมสวยไม่กลัวเสีย